โอเคทุกคนก็กลับมาต่อเกม
สวัสดีครับ
Minecraft ของเราอีกแล้วเรื่องพี่เฟรมไปไหนเนี่ย
ครับผมนะอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่
มาครับมาครับมาครับมีน้องๆบอก
ไปไหนครับไปไหนครับ
ตัดจบเหมือนละครไทย
เย้ยแน่นอนแน่นอนโอ้โหมันต้องตัดจบอยู่แล้ว
<laughs> ตัด ตัด ตัดจบเป็นละครไทยโอเคมาทุกคนต่อจาก
นี่นี่
part ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยว part นี้เราจะลงไปเสียงอะไรฟี่ฟี่
แล้วเมื่อกี้ลงไปไหนเนี่ยอยู่นี่ทางลงอยู่นี่
อ้าวเอาอ๋อเออว่ะโทษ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 
โอ้ดูไม่ลงตามประตูเราอะ
<laughs> โอ้
โอ้ดู
เดี๋ยวผมก็กัดจะลงตรงนี้แหละพี่แต่ผมเล่นมุกเฉยๆ
เนี่ย เย้มีเล่นบงเล่นเอ้ยมีอะไร
เข้าไปดิเข้าไปก่อนเลย
ดีครับ ฮัลโหลเอ้ยมีตัวเดียว
เออ บวกเลยบวกเลยมีตัวเดียวมีตัวเดียว
ตัวเดียวเองเนี่ย
เออฆ่ามันฆ่ามันเออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ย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 
เฮ้ยมันตัวนี้ตัวนี้นี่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 
หลังหลังหลัง ไม่รู้ไม่เกี่ยว
ตายตายตาย
เออสุดยอดเลยสุดยอดเลยปล้นปลาก่อนตอนเนี้ย
คนไปเบ้คนไปคนไปไป
โอ้โหเพียบเลยเพียบเลย
มีเราไปให้หมดพี่มีอะไรเอาไปให้หมดไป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 
รวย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 
มีน้องบอกว่าเวลาพี่เวฟหาของเนี่ยมักเก็บไปไม่ละเอียดเนี่ยกูทุบเลยง่ายดิ
นี่นี่ นี่โอ้ย
อะไร
มันมีกัปตันอะโอ้ยมันตีแรง
อ๋อ พี่เฟรม
ตีแรง
พี่เฟรม
โอ้
เกือบตายปะเนี่ย
เลือดแบบโอ้โหครึ่งหัวใจสุดท้ายอ่ะ
โอ้โอ้เนี่ยไอตัวผีเสื้อกูว่าอยู่เสียงมาจากไหนมึงนี่เอง
ฆ่ามันดิจัดการสักที
มาเรื่องมาเรื่องมึงมึงมานี่ดิฮะ
อืมมันไส้
ฮะ
จัดมาดิจัดมาดิ
ฮะมึงมึงมึงลงมาดิมึงลงมาดิ
ที่ไม่รู้ลงรู้เรื่องเลยมึงเนี่ย
มึงมาดิมึงลงมาดิ เฮ้ยอย่าเปิดประตู
กูได้ดาบมา
เอา หาย
มันไปไหนอ่ะ
พี่เฟรมปล่อยมันออกไปมันเนี่ย
บ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้โห
นี่ดาบไอ้
อยู่ๆก็เปิดประตูมาเฉยเลย
พี่ได้ดาบอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ด่าไปตัวนั้นไงไอตัวหัวหน้าไง
โอ้ยมันได้เต็มเลยเหรอดีป่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาดิเอาเอาไปบวกดิเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพบเรื่องกันพบเรื่องกัน
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยดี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  ดีครับ ดีแน่ดีแน่ ดีแน่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมันมันถือขนมปังกันทุกตัวเลยวะ
ใช่เหรอน่าจะเป็นแบบพลเรือนหรือเปล่า
โอ้พี่เฟรม
พลเรือน
ดาบนี่คลิกขวาได้ปะ
นะ
อ่ะพลเรือนก็ตายไปซะ
คลิกขวายังไงวะ
อุ้ยทำไมมันตายยากจัง
ไอ้พลเรือนไงพลเรือน
เดี๋ยวฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เคคลิกขวาด้วย
ไอ้พวกพลเรือนหน้าโง่อันนี้มา
โอ้ยเจ๋งว่ะ โอ้โหรวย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 
อุ้ยทรัพยากร
เออนี่นี่เอาไปกินเอาไปกินได้หมดไอ้ดีไอ้ดี
อุ้ยอาหาร
เดี๋ยวนะ
อุ้ยอาหารนี่ก็
คลิกขวาอ๋อ
อาหารอุ้ยของฟรีทุกคนมีในโลก
ยอดยอด
เอาไปทุกคนไปหมดนี่แหละของฟรีที่เราต้องการเรียบร้อยไป
เอา อย่าบอกนะมีแค่นี้ จริงจังปะเนี่ย
เดี๋ยว จะบอกนะว่ามีอืมไม่ใช่มันมีฝั่งตรงข้าม
โอ้ยดีด้วยได้ยินปะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นให้ผมให้ผมทุบในนี้ก่อน
ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะเมื่อกี้
เออ เอาไปเลย
มีคนเป่าแตรเมื่อกี้ ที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  อู้ ทีที
เจออะไรไหม
ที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 
ไม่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 ตัวไอตัวปอเตะ
ไม่เดินนั่นแหละมันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย จะซุ่มโจมเตียวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเอาของเอาของก่อนเอาของก่อน
เฮ้ยดูนี่ดิ
โว้วไอเทมอย่างเยอะเลย
ไม่เว็บเว็บดูนี่ดินี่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 
อะไร เย้ย
เย่
อะไรอ่ะ
ทุบดิทุบทุบทุบวะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไงอ่ะ
เก็บอ่าพี่มีไม้มาไหม
เราต้องหากุญแจป่ะ
มีไม้มาไหม
ไม่มีนี่ไงไม้เพียบเลยเต็มเรือเลยเนี่ยเก็บเอา
เอาเอาเอาทำตัวคราฟไปทำตัวคราฟ
ทำให้หน่อยดิพี่ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีขวาน
โอ้เจริญแล้วทุกคนกูทำเองทุกอย่างเอามา
เอ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยจะเป็นบุญนู้
โอ้โหดูดิทุกคนคืออะไรเราก็ทำอ่ะดูดิ
ก็เราไม่มี <laughs> แล้วจะทำไงวะ
แร่เต็มตัวเราแล้วเนี่ย
โอเค
เก็บเก็บเก็บ
ดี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 
นี่มาปลาปลาดิบทิ้งครับเอ
เก็บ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  รวยรวยรวย่
อ
รวยรวยรวย
เอาไผ่ไผ่ที่เก็บไว้อันนี้ทิ้งไปมันฝรั่งเก็บไว้
เก็บไว้ไปไปไปทิ้ง
โอเคโอ้โห
นี่นี่ทำก่อนทำก่อนเออทำขวานซะหน่อย
เอาเฉพาะเศษเหล็กก็พอแล้วมั้งผมว่า
เออทำไมอ่ะ
อืมขี้เกียจ
ดู
ผมว่านะเว้ยพี่
แล้วไอ้เนี่ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้วเนี้ย
เออไม่ไม่แล้วอันเนี้ยทำไง
ไม่มีโอเคแล้วเนี้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วเนี้ยเปิดยังไงอะ
เออนั่นแหละสิมันต้องมีกุญแจสักที่หนึ่งไว้พี่ว่านะ
งั้นตรงนี้พี่เฟรมตามมา
ไหน
ตามมา
นี่คือ
ว่าตรงนี้ชัวร์
ไหนอะไหนไหน
นี่ข้างบนนี่
เฮ้ยไปข้างบนอีกเหรอ
นี่อ่ะ เอาเอาแล้วบอกไม่มีขวาน
เฮ้ยทุบ เอาเพิ่งมีเมื่อกี้ไงเพิ่งมีเพิ่งมี มันน่าจะเชื่อมต่อห้องเดียวกัน
<laughs> ใช่เหรอ
นี่ไง
อ้าว
เออ
แล้ว
นี่นี่อาจจะมีห้องแบบนี้ก็ได้ในข้างข้างข้าง
เนี่ยเนี่ย หาดิหาดิ
ไม่มีอะไรเลย
มันมีเสียงตัวอะไรค้างอยู่ตรงเนี้ย
เออมันตัวอะไรแน่ๆแหละนางฟ้าหรือเปล่า
อ๋อไอไอตัวนั้นพี่ไอตัวนั้น ไอตัวนั้นไอตัวนั้นมึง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 จะ
ไอตัวไหนไอตัวไหน โอ
มึงจะคางอะไรนักห้นาฮะ
มันต้องมีอะไรข้างบนแน่ๆเลยทุกคน
เนี่ยมาแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ลองดูดิ อืมเว็บนี่สำรวจดีๆ
เนี่ยดูดิขุดไปแล้วมันไม่มี
ไม่ไปถึงไอ้ข้างบนนี่ข้างบนนี่
โอ้ หรือหรือหรือว่าเรามันต้องใช้ไฟวะ ไฟลน
เค ลึกล้ำใช่เหรอ
หรือว่าเอากุญแจที่พี่ใช้อ่ะเอาไอ้ดาบนั่นมาเปิด
แจไหน มันไม่ได้
หืมจีเบง
เฮ้ยลองดูดิเออดาบดาบดาบ
ลอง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 หาดิลองหาดิ
ไม่ได้เลย
มันจะไม่มีอุปกรณ์ในการเปิดจริงๆเหรอวะ
อืมลองลองปลา
บ้าทุกคนมันต้องมีดิใช่ไหม
ปลาตัวนี้ ไหนไหนดูดิปลาก็ไม่ได้
ไอ้ผีเสื้อหานี่มันมาอย่างเงี้ย
ฆ่ามันดิมึงจัดการมันซะ
ไปออกไปพี่เรา
มันต้องมีแน่ๆแหละ
เดี๋ยวเราค่อยมาหารอบหน้ากันเลยมั้ง
ของเนี่ย เออลัง
มันมีอยู่แค่เดียวทุกคนแล้วทำไงวะ
เออ คือแบบ
โอ้โห
จะได้จะได้
เฮ้ยเจอเรือเจอเรือ
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่เจอพี่เฟรมพี่กูเจอ
อยู่ไหน
ไปดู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 
นี่เก้
อืมอืมร้องร้องนัก
ไหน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 เออฆ่ามันดิ
ร้องนักตายตายมานี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อ่ะเราไม่ออกรูเดียวกูเนี่ย
ไหนไหนไหน เฮ้ยชิว
มานี่ก่อนนี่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 
เฮ้ยจามจามก่อนไปหนึ่ง
เร็ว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 
เฮ้ยมีเสือด้วยเสือดาว
ไปเสือไปเสือนี่มันมีอีกที่มีอีกที่
ว้าวมีอะไรเนี่ย
อย่างน้อยอย่างน้อยเราได้ อุ้ย
อะไรอะไรโอ้ยตู้เสือดาววิ่งไล่อุ้ยเป็นเสือเนี่ย
อุ้ย โอ้ยโอ้ยพี่แฟมพี่แฟมโอ้ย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 กูตายกูตายแน่กูตายสุดๆไอ้ไอ้มาแล้วไม่ไม่พี่แฟม
ชิว ขี่แม่งตามเนี่ย สู้เวฟสู้ สู้เวฟเวฟ มันเป็นเสือสู้ดาบเหรอทุกคนใช่ปะ ตัดมือก่อนเลย อู้มันแรงอ่ะโคตรแรงโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออไม่งั้นกูไม่วิ่งหนีหรอกพี่หญิงมาหรือเปล่า
อืมอืม
เป็นไงเป็นไง
อืมอืมอืมกูเนี่ยเจ็บ
เอามาดิเอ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 าดิ
ไม่โง่นะโง่นะเอาดิเอาดิซัดดิซัดทีเถอะ
เอา เอามึงหนีเอามึงหนีมึงมาดิมึงมาดิ
เอ อ
มาดิมาดิ
โอเคโอเค
มาดิมาดิมึงเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอเก่ง
นี่นี่ไงติดพิษติดพิษ <chuckles> ว้าของกระจายเลย
ดูดิทุกคนคือดูดิ
<laughs> อะไรอะไร
คือเราอุตส่าห์แบบวิ่งกลับไปช่วยแล้วเขาไปดันไปตีเสือข้างหลังให้มันกระเด็นมาตีเราทุกคนดูดิ
ไม่ใช่ มึงดูมันใส่ร้ายดูดิทุกคนมันใส่ร้ายอ่ะ
ดูดิ คือแบบเราอุตส่าห์เว้ยเราอุตส่าห์วิ่งกลับมาช่วยนะเว้ยคือเราจะหนีไปก็ได้เว้ยแต่ดูดิไปตีหลังเสือแล้วให้เสือกลับมาตีกูเฉยเลยอ่ะ
ไม่ใช่มึงใส่ร้ายเก่งจังวะ
ดูดิไม่เมื่อกี้ผมวิ่งหนีทันอ่ะพี่ฟิล์ม
โอ้ ไม่ทันเสือมันเป็นเสือวิ่งเร็วด้วยทุกคนใช่ไหมเสือวิ่งโคตรเร็วอะนะอืมติดสปีดอะ
ดูดิทุกคนดูดิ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 
เดี๋ยวรีบเอาเนี่ยของมันจะหายแล้วเนี่ย
ดูดิดูดิทุกคนดูดิทุเรศว่ะทุเรศอ่ะดูดิดูดิ
<chuckles> ของจะหายแล้วเนี่ย <chuckles>
ดูดิว่ะทุกคนดูดิดูดิ
เออเออใส่ใส่ของก่อน
โอ้โธ
โอ
ไหวเราตายทุกคนดูนี่ดูนี่
้ นี่นี่นี่ในกล่องในกล่องในกล่อง
ตีหลังเสือมาเฉยเลย
เฮ้ยดูดิใส่ร้ายโอ้โหพี่อยากช่วยอ่ะคนมันอยากช่วยอ่ะเข้าใจปะ
โอ้โธอยากช่วยก็ดูมุมด้วยสิครับ
ไม่มุมมุมอะไรไม่มี
แล้วจะจัดของยังไงเนี่ย
เก็บของก่อน เออเดี๋ยวเอานี่มาเอามาเอาไม่หมดเลยปะ <chuckles>
เอามันต้องไปไอ้ทำไมไม่เอานั้นครับอ่ะ
เอาอะไร
เหล็กอะเหล็กอะทำไมไม่เอาครับ
ครับอะไร
เอาเศษเหล็กไง
ครับเป็นอะไร
เอาเศษเหล็กครับเป็นจานดาวเทียมมั้ง ไอ้เหี้ย
อ๋อเศษเหล็กเหรออ๋อครับเป็นเหล็กเหรอ
กู มันเข้าใจยากตรงไหนวะเหี้ยบอกกูทีดิ ไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่กูนึกว่าเศษเหล็กมันจะคราฟแบบกล่องที่พกพาได้อะไรแบบนี้ไง
เศษเหล็ก เศษเหล็กครับเป็นไรครับเป็นไรจานดาวเทียมมั้งอยากรู้เหลือเกิน
<chuckles> เออ
มึงถามกูมาได้เศษเหล็กครับเป็นไร
เอาดีกว่า <chuckles> มันคิดไม่ทันไงคนมันคิดไม่ทันจะทำไงวะ
เศษไม่คือเศษเหล็กอะมันลกช่องแต่ที่จะไปค้ามันเป็นก้อนเหล็กก็ถามมาได้ว่าราคาเป็นไร
เฮ้ยมันไม่ใช่เรือ มันไม่ใช่เรือ
เออเนี่ยดูดิดูดิ
<chuckles> ดูดิดูดิบูลลี่อะดูดิ
เฮ้ย
บูลลี่เราอะเออเอา warp warp ตัวนี้มัน warp ได้
แล้วเราจะขึ้นมายังไงอะ
เนี่ยเราเราก็ต่อขึ้นไปไง
มันฝรั่งอยู่กับพี่ใช่ไหม
เออ อืมไม่มี
นั่น
มันมีแต่มันฝรั่งเน่าไม่ใช่เหรอ
อื
จริง
ไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะไม่เป็นไรพี่เอาตรงนี้เอาตรงใหม่ก็ได้พี่
ๆในตัวพี่อยู่นี่พี่ โอเคโอเคได้ได้ได้
กูได้สี่ตัวหานี่อีกแล้วเนี่ย
ไอ้วิ่งวิ่งอะนะ
พี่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 ตามนี่พี่พี่พี่ตามมานี่
เออกำลังไปกำลังไป
พี่ตามนี่พี่พี่ตามมานี่
ไหนทางขึ้นโอ้นี่เจอแล้ว
หาหาหา
โอเค
พี่พี่กูอยากเข้าไปห้องไอ้ไอ้กัปตันมันก่อนไป
เอาละวะเอาละวะ เฮ้ยเอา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 ห้องนี้ก่อนดิ
ลักลัก เอาเอาจะขโมยเหรอ
ขโมยก่อนขโมยก่อนไม่ใช่เดี๋ยวมันจุดที
ขอขโมยก่อนโอ้ยอือ
เอ็น ทีเดี๋ยวมันจุด ที เอ็น ที โอ้อิ่มอิ่มอ่ะอิ่มอิ่มบอกได้เลยอิ่มมาก
คลังสมบัติเลยเนี่ยคลังสมบัติเลย
นี่ ผมว่าไอ้กล่องที่มันล็อกมันน่าจะเป็นสมบัติที่มีค่ามากไหมก็เป็นของพิเศษอ่ะจริง
เอาจริงจริงวะจริง
ๆเออเพราะมันล็อกดีขนาดนี้
อันนี้ฟาร์มหมดแล้วเนาะ อือหือ item แจ่มๆเลยทุกคน
<laughs> มึงจะคราฟทำไมพี่แอคเยอะแยะวะเนี่ย <laughs>
พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว มีหินสักก้อนไหม
เออไม่มีเลยไม่มีสักอย่างแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่มีหินสักก้อนเลยเหรอ
เออพี่ไม่มีอ่ะ
ทางไหนไปเอ้ยทางนี้ไปได้ปะ
ไปเลยไปเลยไปเลยทางนั้นแหละ
อุ้ยมีป่า มีป่า
โอ้ยดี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 
มันฝรั่งโอเค
ดีทุกอย่างจ๊ะเอ๋สวัสดีครับโอ้โห ไปดูดิมีตัวอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยเมื่อกี้
ใช่โอ้โห
ดีดี
เออ
ดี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 ไอ้ดาบนี้มันตีติดพิษด้วย
เออตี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 สวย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 
อืมตาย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  ฮันแน่ฮันแน่ เฮ้ยมันฆ่าคนในนี้หมดเลยว่ะไอ้ปลาตัวเนี้ย <laughs> มันโหดจังวะ
จัดการพี่จัดการจัดการ เอาของเอาของของของ
โอ้
มีอะไรเราไปก่อน เราต้องค้นค้นค้นไปให้หมดพี่ค้นไปให้หมด
ดาบยิงปืน หมดแล้วหมดแล้ว
หนังซุงหนังสัตว์อะไรก็เอาไปเอาไปเอาไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตัวนี้แหละตัวนี้กัปตัน
เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเอ
หรือว่าเราต้องฆ่ามันละมัน drop ปะ
อดิเอาดิ
มันไม่ drop
แป๊บนึงเว้ยแป๊บนึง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 
นี่โอ้ยตัวนี้นี่เอง
มึงจะร้องเฮียอะไรตั้งหนาฮะอย่าเปิดประตูดิเดี๋ยวมันออก
โอเคอ่ะ
มามึงจะร้องอะไรตั้งหนา ฮะ มึงจะร้องอะไรตั้งหนา
เออเจอกู
กูรำคาญ โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ร้องอยู่ได้เวน
ตายซะไส้
โอเค
ตายเถอะ
เฮ้ยห้องห้องนี้ป่ะไอ้พวกนี้ยังอยู่อยู่เลยอะ
ไอ้พี่อยากได้กุญแจมันห้องกัปตันมีหรือเปล่าวะหรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่ไล่
หรือว่าอยู่กับไอ้พวกนี้เปล่า
อืมคิดไปเอง
เอากุญแจมา เอากุญแจมา
มีว่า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  แต่บอกตัวไอ้ตัวนี้มันติดบั๊ก
ไม่น่ามีอยู่พี่กุญแจ
เออมันไม่น่ามีอ่ะมันทำยังไงวะทุกคนใครรู้ที่บอกพวกพี่หน่อยนะ
เออใครรู้บอกพี่หน่อยว่ากุญแจหามาแต่เดี๋ยวขอลอง
เดี๋ยวพี่จะมาล่าทีหลัง
search หาดูก่อนนะ
เออ
อ่ากุญแจเหรอกุญแจ
ไม่ จะได้ จะได้กุญแจ
หรือว่าเราใช้ที
ได้เถอะ
เอ็น ทีระเบิดไปเลยไหม
เออเออว่ะมันต้องอาจจะต้องใช้นะเพราะว่ามันใบ้ให้เราไว้ว่ามี ที เอ็น ที
<laughs> ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยดูถูกไปใช่มันใบ้ให้เราเลยด้วย
เอออันนี้ปะวะ
ไอ้คิดดีๆ
เออไม่นึงนะตอนอ๋อเนี่ยผมเจอ key แล้ว
มีอะไรอ่ะ
key มันเป็นรูปอะไรไม่รู้อ่ะพี่มันเป็นแบบพี่ลองพิมพ์ไปลอง search ลอง search นะลอง search
เอ่อเคเหรอ
ไม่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  F
อืม
R O Z
F R O S คือ อะไรอ่ะ
Yes sir
มันคราฟไม่ได้ด้วยทุกคน
อืมมันเหมือนต้องหา
เฮ้ยเรามีทีที <laughs> เราสามารถระเบิดมันได้นะเวฟนะ
<laughs> เฮ้ยใจเย็นดิโถมากลับบ้านแล้วเรามีอาหารแล้วเนี่ยพี่
พี่อยากได้ของพี่อยากระเบิดมัน
เรามีทุกอย่างไปกลับบ้านเนี่ยทุกคนเราปล่อยเขาอยู่ตรงนี้เราไปละ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวฟเวฟเวฟมีมันปะมันมันได้ปะมันมัน
อะไร มีมีมี
เคต้องอย่างนี้ดิวะไปไปขึ้นไปบนดีกว่า
ได้มาแล้วได้มาแล้ว เฮ้ยเจอไอ้ตัวนี้แล้วว่ะ
ตัวอะไรอะ
ไอ้ตัวนั้นแหละ
เฮ้ยเก็บมันไปด้วยก็ดีนะมันทำชุดเกราะได้
ไว้ เอาตายไว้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 
ไอตัวไอตัวคำราม คำรามกำลังจะขู่
ไว้ ไว้ไว้
เออเออ
เธอ มึงมานี่ดิมึงมึงมานี่มึงร้องอะไรอืมตาย
ไม่อยากจะรู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนวะ
ตายร้องจังอะไรนะ
ตายบ้านเราอยู่ไหน
มันเอาพิมพ์วิกัดอะไรให้แล้วไง อู้วิเฟมันเกิดกันเกลื่อนเลยตัวเนี้ย
อ๋อสาม หนึ่งแปดห้าใช่เหรอ
กูล่าก่อน
เค
กูล่าก่อนพี่ล่าก่อนตัวเนี้ย
จะดีจะดี
คือมันมันมันทำได้ครบเซตป่ะตัวเนี้ย
จะดีจะดี อ๋อมันไม่ใช่เป็นเซตแบบนั้นอ่ะมันต้องรวมกับแร่ที่เราหามาได้อะแร่ใหม่อ่ะ
โอ้แล้วเอาเดี๋ยวเราลอง
เออแต่ป้องกันก็เยอะอยู่นะเจ็ดเลย
search ดูก่อน
นะ
F I N อ๋อเดี๋ยวนะอ๋อมันต้องฟิวชั่นกันถึงจะสามารถทำได้เหรอ
เสื้อป้องกันเจ็ดอ่ะ เอ อ ใช่โอ้โหเกิดจะจากว่า <laughs> เอออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ชุดเกราะก็ถือว่าดีอยู่นะพี่มันไม่มันไม่กากนะ
เป็นชุดเกราะกันหิมะมันเป็นชุดเกราะหิมะปะไม่รู้อ่ะ
มา
โอ้ยแต่ที่รู้
ขอเลยมา
เจ็บ
โอ้โหสี่ตัวโอ้ย เอามาดิมาดิ
โอ้ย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 
มาดิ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 
มันกัดเพ่โอ้ย
มาดิ มาดิมาดิเกิดเยอะเหรอเกิดเยอะเหรอ
ตาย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 
เกิดเกิดเยอะเหรอเกิดเยอะเหรอ
เออจัดการมันจัดการมันซะ
หืมหืมเกิดเยอะ เก็บมาเก็บมาเก็บมา
อืม อืมอร่อย
ตอนนี้พี่ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้พี่วิ่งกลับบ้านไง
เดี๋ยวเราต้องไปหาไอ้ปลานั่นด้วยนะ
ปลาอะไรอ่ะอ๋อปลาสักอย่างหนึ่งอ่ะนะ
โอ้ย เออเออเว้ยเว้ย
เยอะมากเลยเนี่ย ตายเถอะ
ไม่เข้ามา หลายตัวเกินหลายตัวเราเออ
เยอะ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 
เออเยอะเหรอเยอะเหรอเยอะ
เท่าไหร่วะเนี่ยเอ่อสามหนึ่งศูนย์
เยอะอืมมาดิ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 
เออดีดี
ไม่กลัวไม่กลัวหรอกบอกไม่กลัวไม่
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวพี่จะเวลดีแล้วว่ะพี่จะเวลขึ้นละโอเคอีกหน่อยนึง
หมีพี่จะวิ่งกินเลยพี่จะวิ่งกินเลย
จะเวลสามสิบละ แน่นอนแน่นอน
ปล่อยให้กูตาย
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับอุ้ย
โอ้โห
ตายเองจะโทษพี่
คือทำไมปลานี่มันเยอะจังวะ
อะไรวะอะไรวะ
กูเจอไอ้ปลานี่มันโคตรหลายตัวเลย
มาแล้วเว้ย เฮ้ยไอปลาไอปลาเนี่ยนะปลาน่าเกลียด
ไอ้ monster monster
เออ
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
ปลาโคตรน่าเกลียด
มา มาแล้วว่ะโอ้ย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 
เห็นหรือเปล่านะ
เอาอุ้ยมา ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิ้นส่วนตก
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ไม่มีตัวอะไรในทะเลใช่ไหม ไม่มีตัวอะไรในทะเลใช่ไหม มันใช้กี่อันวะ
ๆเฮ้ย
อะไร
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
อะไร
อ๋อโอเคอู้อู้อู้
อะไรวะ
อ๋อมันเป็นน้ำแข็งโอ้โหตกใจหมดให้ตายเถอะเกือบตาย
โอ้โห โวยวายไปเรื่อยเลย
ดูดิมันใสแบบมันเหมือนน้ำปกติเลยทุกคน
อันนี้ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่
เกือบตาย
นี่แน่นี่แน่นี่อ้าอ้าอ้า นี่แน่นี่แน่ดอกมาดอกมา
เวฟเวฟ เหมือนพี่ได้ยินเสียงนางฟ้าแถวบ้านเรา
<laughs>
<laughs> มึงตามมาถึงนี่เลยเหรอแค้นอะไรกูเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ไปทุกคนกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันก่อนโอ้โห
โอ้โห
เกิด
creeper ระเบิดเพียบเลย
อืมเกิดหรอเกิดหรอนางฟ้าอืมนางอืมไม่โดนไม่โดนด้วยไม่โดนด้วย
โอเค
อย่ามานะมึงไอ้กูเห็นอยู่แถวบ้านกูนะกูจะฆ่ามึงทิ้งนางฟ้า
เออเอามาดิเอามาดิ
อือเกิดกันเกลื่อนเกิดกันเกลื่อน พอไม่ฆ่าก็เกิดกันเกลื่อนเลยแล้วเราอ่ะอุ้ย
ตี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 เอ้ยจะดีจะดีจะดี
เจอแรดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะคือผมกำลังเดินทางกลับบ้านใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมเห็นปล่องควันบ้านเราแบบโคตรไกลแหละ
อะไรวะ เฮ้ยดีดีอืมบ้านโอ้โหบ้านเรามันชัดอยู่นะพี่เลยมาถูกไง
อย่าโอ้ย อย่าทำร้ายกู
เย้ไปไปทุกคน
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่
โล่งใจ
ไม่นะแล้วก็เราโดนโจมตี
ทำไรอ่ะ ทำไรทุกคน
ช่วยด้วย
แกเขานอน
ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย
เก็บแร่เลยทุกคนนะเฮ้ยสู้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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าเฮ้ยไอ้โง่ช่วยด้วย นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย
เออ
อ้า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 นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
เดี๋ยวเวฟพี่แอคพี่อยู่กับเวฟปะพี่แอคธรรมดาที่มันไม่มี enchant อ่ะ
อยู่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 
เอามาให้หน่อยพี่ enchant ดีมา enchant แล้วทุกคนเราจะได้โชคลาภ
อ่า เย้ยโชคลาภว่ะ
โชคลาภรอบสองมาเนี่ยเราดู เราดูจะเลย โชคลาภสองจริง <laughs> เออโชคลาภสองเฉยๆมันไม่ใช่สามอ่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ยถือว่าดีแล้ว
มันก็ดีแต่มันเสียดาย
โอ้โจเสียดุเสียดายนะถือว่าดีแล้วดีดีก้ว่ากูตายเหมือนกูอะพี่
โอ เอ้ย
ถือว่าดีแล้วถือว่าดีแล้วเก็บไว้ทุกคน
ตายเล็กตายน้อยมันเป็นงอแง
ดูดูไว้ดูไว้ไอ้พวกทรยศอะก็อย่างนี้แหละ
ทรยศอะไรแล้ว
กลัวกลัวเราได้ดิบได้ดีข้าวตาย
โอ้ พยายามช่วยอ่ะดูดิทุกคนด่าพี่มันไม่กระเด็นด่าพี่อ่ะด่าพี่มันไม่กระเด็นเออพี่
อันนั้นนั่นนั่นนั่น ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ดูดิไม่กระเด็น
นั่นนั่นนั่น
ไอ้ตะหลิวเอ้ย <chuckles> อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เอออันนี้ใช่ไหมครับ
<chuckles> อะไรครับอะไรครับดูดิดูดิอิจฉา
เฮ้ยวันนี้พี่เวมมานอนแล้วเรามามาขอนอนหน่อยผมจะไปทำ
อันนี้นอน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 
ผมจะไปนั่งทำฟาร์มแล้ว
เก๊ลำฟะเออว่ะลืมเลยว่าเราขุดอันทิ้งไว้ดีกว่า โอเคทุกคน
เออเราต้องทำฟาร์มพี่ขุดไว้ตรงไหนอะ
อ่าข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งเราสามารถต่อเติมได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่ผมมีผมมี trick ในการทำฟาร์มแบบใหม่มา
เอ้าพี่ขุดไปแล้ว
เอาเหรอตรงไหนอะ
เออขุดไปเยอะด้วยนะฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งฝั่งนู้นคือฝั่งไหน
เออฝั่งขวามือจากบ้านหลัก
ฝั่งขวามือจากอ๋อตรง
ใช่ปะเป็นรูอะเป็นรูอะเป็นรูอะ
ขวามือจากบ้านหลัก ไหนมีแต่เหวเนี่ย
คิดไปเองเราเนี่ย
อยู่ตรงไหนเอาแล้วขุดใหม่นะขุดใหม่นะ
ขวามือขวามือขวามือ
ขวามือไหนเล่าอ๋อเนี่ยนะรู้โง่เนี่ยนะ
เออขวามืออ่ะเออ ก็ดีทุกคนไม่รู้จักขวาจากซ้าย
กูขอโทษ
แม่สอบทหารผ่านมาได้ไงเนี่ย
กูขอโทษที่บอกให้พี่ทำไป
ทำไมวะ
มันดูโง่มากเลยทุกคน
ไม่ก็คือคือที่พี่คิดไว้มันเป็นแบบประมาณว่าเออเราจะขุดตรงเนี้ยไปอีกฝั่งนึงก็คืออีกฝั่งนู้นจะเป็นเหมืองอะไรแบบนี้ไงเป็นเหมืองแบบเป็นที่ปลูกข้าวข้างในเนี้ย
มันดูโง่มากเลยทุกคน
นี่ ดูโง่ตรงไหนวะดูดิพี่ก็ขุดขนาดนี้เนี่ย
มันโอ้พี่เฟรมเนี่ยไอ้นี่ก็ทำไม่เท่ากันแล้วเนี่ยดูดิ
ไหน
เนี่ยอันนี้มีสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็มีสองเนี่ย
โอ้มันเป็นบันไดไงบันไดแบบนี้เห็นไหมเนี่ยลงมาปุ๊บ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 ดีอ่ะเห็นไหม
อะแล้วทำไมตรงนี้มันสั้นแล้วทำไมตรงนี้มันยาวจังอะ
นะตรงนี้ก็ดิ่งเลย
โอ้โห
ไม่ตายเนี่ยมันเป็น
ถ้าถ้าเกิดว่าพี่มาทำตรงนี้ข้างบนมันจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
อะไรวะ ฮะข้างบนคือ
คือข้างบนมันจะไม่เห็นอะไรเลยนะคือมันจะไม่มีอะไรแล้วแล้วเราจะสร้างอะไรอยู่ข้างบนต่อไปถ้าพี่มาทำตรงนี้แบบเนี้ย
เบฟบอกพี่ว่าไงพี่ไปขุดทำฟาร์มหน่อย
ในบ้าน
ก็นี่ไงก็ทำบอกมาอย่างนี้ป่ะแล้วก็ทำวนๆไง
บอกไหม
คือเข้าใจป่ะเนี่ยเราจะเราจะออกมาจากตรงเนี้ยอีกทีหนึ่งเราจะสร้างบ้านอีกหลังนึงตรงนี้ฝั่งนี้ เออพอเวลาเราจะลงไปปลูกข้าวเราก็ลงไปอย่างนี้ไง
คิดดี
เออ
แล้วมันจะเชื่อมมันยังไงวะนี่
เอาก็ขุดตรงนี้ก็เชื่อมออกมาเดี๋ยวนี้แล้วก็ทำรอบๆตรงเนี้ย
ทำเบี้ยววะเนี่ยทำเบี้ยววะเนี่ย
พอ เบี้ยวดูดิดูดีๆเห็นไหมเนี่ยมันสามบล็อกพอดี
ทำทางทางขึ้นทางลงให้มันดีๆดิพี่พี่ทำแบบ
เบี้ยวปะวะไม่เบี้ยว
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเหมือนมันสร้างไม่เท่ากันแหละ
เฮ้ยมันเท่าโอโด เนี่ยแบบนี้แหละมันเป็นแบบขั้นบันไดไง
คิดดีๆคิดดีๆอ้าโอเคโอเค
อ่าทำไมทำไมทำไม
งั้นงั้นพี่ทำตรงนี้นะพี่ทำตรงนี้นะ
เออ เออ
งั้นเดี๋ยวผมจะไปหาทำฟาร์มสัตว์โอเคไหม
โอเคได้ได้ได้
พี่ทำพี่ทำปลูกข้าวนะเดี๋ยวมีมันฝรั่งอยู่ในบ้าน
มีจริงอ่ะ
มีดิบ้านเรามีมันฝรั่ง
ดูเลยทุกคนขี้โม้
เอา
<laughs> ทำไมกูไม่เห็นสักอันเลยว่ามันฝรั่งฝรั่ง
มึงเอากี่ก้อนเดี๋ยวกูจับปลาได้ ถ้าเกิดว่าไมค์คราฟมันเข้ามาในชีวิตจริงได้นะกูจะจับนะมันฝรั่งแล้ววิ่งไล่ปลาทุกคนเห็นว่าปิ้ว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 
<laughs> โหดเกิน
นี่มีอยู่ในบ้านกล่องใหม่ผมสร้างกล่องขึ้นมาใหม่
โอ้ยดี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 เออ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาเนื้อไปเราจะเลี้ยงเป็นอะไรวัวไหม
เอา วัวเหรอวัวก็ดีนะพี่ว่า
อ่าแจมแจมแจม
เออเลี้ยงวัวก่อนนะเพราะว่าเอ้ยมันบีเหรอวัวอยากเห็นสักตัวไปเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะออกไปแต่แบบ
ไกลๆเลยใช่ไหม
โลกกว้างไง
โอเค
เฮ้ยเฟฟเจอปลาพาทิตย์
ไปไปไป เอาอีกแล้ว ปลาอาทิตย์อ๋อไอตัวใหญ่ๆป่ะ
เจอปลาวาฬด้วย ปลาวาฬ
เฮ้ยจัดดีจัดดีเนี่ยปลาวาฬอร่อยนะเว้ย
เพอเจอร์ มันจะบ้าเลยค่ะปลาวาฬลวกอะลวกอะลวกแบบไม่คิดเลยบอกไง เนี่ยผมมาเจอเกาะแล้วเนี่ยเกาะอันนี้นี่น่าจะมีสัตว์พี่ฟิล์ม่
ตายฮะ นี จัดดีจัดดีจัดดี
ขอเจอ
ลากไอ้ยมันมีที่ลากเหรอ
ผมใช้เรือ
เจ้ใช้เรือว่ะทุกคนสุดยอดเลยว่ะ
<laughs> ความฉลาดของผมเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่ง
ได้ลงบอดเรือป่ะบอดเรือยักษ์อะ <chuckles>
หมดไม่มีไม่มี
เสียดายอ่ะทุกคนบอดเรือยักษ์เลยนะเว้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันเท่มันเท่มันนั่งได้หลายตัวดูดิ
อ๋อเนี่ยมาถึงแล้วแหละ
มันนั่งได้แบบเป็นเป็นชุดอ่ะ <chuckles>
นี่มาถึงแล้วสวัสดีครับ
เนี่ย
ไม่ทราบว่ามีตัวอะไร
มันเป็นไบโอมอะไรไบโอมหิมะป่ะ
อะไรนะ
ไบโอมหิมะป่ะ
ไม่มันเป็นไบโอมต้นสนนะเอาไหมต้นสน
โอ้โอเค เอาดิเอาเอาเอามาด้วยเอาเอ้ย มีแล้วต้นสนมีแล้ว
เอาเรามีเร็ว
เอาต้นอื่นต้นอื่น
โอเคโอเคได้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 
ต้นอื่นขอต้นอื่นนะครับขอต้นอื่น
ต้นโอ๊กอะต้นโอ๊กมีอะ
โอ้ยังยังยังเอามามา
อ่ะมียังใช่เหรอยังไม่มีอ่ะ
ไม่มี เออตรงนี้มันไม่เกิดนะต้นโอ๊ตมันเกิดแต่ต้นสน
บ้ากินเอง
จริงๆจริงๆจริงๆอะดูจะโกหกทำไมวะ
เออสัตว์ผมก็ไม่เห็นเกิดเหมือนกันว่ะ
<chuckles> เกิดแต่ต้นสน
<laughs> ไม่ไม่เจอตัวอะไรเกิดแล้วพี่
เออแถวนั้นมันหนาวไงมันเลยไม่มีสัตว์อาศัยอยู่มันอพยพไปอยู่ที่เขตร้อนหมดแล้ว
โอ้เจอแต่แรดเนี่ยเอาแรดไปเลี้ยงไหมแรดอ่ะ เราจะเอาแรดไปเลี้ยงไหม
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่มีมันไม่มีเนื้อ
อ๋อแรดไม่มีเนื้อจับผสมพันธุ์นะ
เออ จะอดตายกันอยู่แล้ว <chuckles> จะเอา ตัวไร้ประโยชน์ไปอีก
เนี่ยเรามีมันฝรั่งนี่ไง
โอเคโอ้ยมันฝรั่งมันยังไม่ได้เท่าเนื้อ
เฮ้ยหรือหรือ หรือว่าเราตกปลาไหมตกปลา
ตกปลาไอ้ไอ้ดีดีนะดี
โถตกปลาเนี่ยดีดี
ชั่วโมงอ่ะจริง
โอ้โหไม่เห็นมันจะมีอะไรดีเลยตกปลาเนี่ย
ๆเฮ้ยได้ซ่อมแซมเลยนะครับตกปลา <chuckles>
ตกปลาเวอร์ชันนี้อาจจะไม่ได้แล้วก็ได้
อุ๊ยเออว่ะโอ้โหเสียดายว่ะทุกคนเลย
เวอร์ชันมากาแล้วโอ้โห
เสียดายเสียดายจริง
แต่ผมไม่เจอนี่เลยจริงๆว่ะพี่เฟรม
ไม่เจออะไรวะ
ผมไม่เจอแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนฝั่งเลย
โอ้ยมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ทุย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
<chuckles> นี่เจอแล้วว่ะ
งู
โอ้
เจองู
เฮ้ยอนาคอนด้าเหรอใช่ปะ
ไม่ใช่งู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 เดือนงูไส้เดือนงูแบบ <laughs> งูโคตรเล็กอ่ะ
กิงกองเหรอ
งู
<chuckles> งูกิงกองเหรอ <chuckles>
ไม่แค่งูงูตัวหนึ่งที่แบบเลื้อยผ่านอ่ะ
เฮ้ย ก็นึกว่ามันจะอลังการไม่ตายเถอะ
เอองูดินอ่ะก็งูดินอ่ะ
<chuckles>
ตัวอย่างเล็กเลยว่า
มันกระจอกกระจอกอะนะ
แล้วก็อีกาบ่พี่เจออีกาป่ะ
เฮ้ยจัดดิอีกาอีกาจัดดิ
แล้วก็ไม่เจออะไรเลย
ฆ่ามันไว้ก็ดีนะเผื่อได้หนอน
ใช่เหรออีกาอู้เจอฉลามด้วย
ใช่ป่าวะ นี่แมลงวันเนี่ยอ๋อ
งูฉลามตัวเบ้อเร่อเลย
ฉลามมีเหรอพระไอเวอร์ชันนี้มีฉลามด้วยเหรอ
มีตัวเบ้อเร่อเลย
จัดดิจัดดิเผื่อมันได้เนื้ออะไรอร่อยมา
เออเพอเจอร์ กูเนี่ยนะ ชุดก็ไม่ผสมประกอบเนี่ยหมวกก็ไม่มีกางเกงก็ไม่มีไปจัดกับฉลาม
อ๋อกูว่ากางเกงใครอยู่กูกางเกงมึงนี่เอง
<laughs> เอาแล้วไงเอาของกูไปด้วยโอ้โห
<laughs> ลืมให้คืนลืมให้คืน <chuckles>
เอาไปหมดเอาไปหมดเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ ยืมเล็กๆน้อยๆเอง
โอ้โห อาณาเขตเหมือนเดิมหมดทุกคน เจริญนะพี่ผมผมรู้แล้วเราจะหาแนวไอ้สิ่งเอามากินอะไรดี
อืม อะไรวะ
สิ่งนี้ทำให้เราอยู่รอดได้แน่นอน
ตัวอะไร
สาหร่าย
กูสาหร่ายมันได้น้อยมันได้ครึ่งหลอดอ่ะครึ่งหลอดหัวใจ
แดกแค่นี้แหละไม่แดกแค่หรอก้
โอ ยเดียวอ่ะ
มีปัญญากินแค่สาหร่ายชีวิตอะ
เออต้องมีต้องกินสาหร่ายด้วย
ชีวิตไม่มีอะไรกินอีกแล้ว
ต้องกินสาหร่ายกูชอบกินกินเนื้อหมีดีกว่า
<laughs>
ให้ตายเถอะ
อ่าคุณทุกคนแล้วก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนี่ยผมขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเนี่ยผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อค่อยมาว่าแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวพี่เวฟออกตามล่าหาสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอะไรมาเลี้ยงที่บ้านเราก่อนละกันเนาะ
ใช่ครับผมทุกคน โอ้ ใช่ อืมที่เรา ใช่ พี่ก็จะทำสวนให้มันได้ก่อนแล้วกันทุกคนเอ๊ย ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
สวน สวน สวน
ทำสวนน่ะ
เออ ทำสวนดิ โอ้โฮ เกษตรกรอะ
ทำเป็นปะครับ
เฮ้ยแน่นอนครับผม
เฮ้ยผมเจอผมเจอแล้วผมรู้ผมรู้แล้วเราจะเอาอะไรกลับบ้านเด
ผมเชี่ยวชาญ เออ อะไรวะ หมูเหรอ
เอาไก่
เออ ก็ดีนะ อย่างน้อยก็มีไก่วะ อะ
ไก่ออกไข่ได้นะครับ
เออ ใช่
<laughs> โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปเลยครับ
บ๊ายบายครับผมทุกคน
แล้วกูจะเอาไก่ไปตรงทะเลยังไงวะเนี่ย มันต้องมี
<chuckles> เดี๋ยวลากข้ามมา
เออมันต้องมันต้องใช้ข้าวแล้วลากไปอะไรประมาณนี้
เออ